ครับสวัสดีกับ channel ปลูกไม้นะครับ วันนี้มีไม้ประดับสวยงามอีกชนิดหนึ่ง ที่ลักษณะนิสัยของเขาจะชอบ ขึ้นในพื้นที่ธรรมชาติที่มีความชื้น มีแหล่งน้ำลำธารอยู่ใกล้ๆ นะครับเกาะตามหินผาหรือที่ดินที่ไม่ต้องการเป็นดินที่ลึกมากนักนะครับ ก็คือลักษณะตามหินผาที่ตกตะกอนของดินของใบไม้ผุพังเป็นต้นนะครับ ซึ่ง เราจะพบเห็นกลุ่มไม้ชนิดนี้ ก็คือบีโกเนียนะครับ อยู่ในเขตเขาป่าข้างลำธารน้ำตกพวกนี้นะครับ เป็นไม้ของไทยเองนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยงาม ผมเคยถ่ายทำลงไปครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นความงามของใบ ใบเขาจะสะท้อนแสงในช่วงเวลากลางคืนนะครับ อันนี้เป็นใบที่แก่แล้วก็แม้โดนแสงก็จะยังไม่สะท้อนแสงเป็นสีน้ำเงินครามมากเท่าไหร่นัก นะครับ แต่เป็นต้นเดียวกันกับที่ผมเคยถ่ายทำลงไปในเรื่องของความพิเศษเรื่อง ที่มีการสะท้อนของผิวใบเมื่อโดนแสงเป็นสีน้ำเงินครามนะครับ แต่มาวันนี้นะครับเมื่อดอกบานแล้ว ยิ่งมีความงามมี ความน่าปลูกเลี้ยง หรือทำให้เราได้ชื่นชมความงามได้เต็มที่ นะครับ มีความสุขใจเลยทีเดียวเมื่อเห็นลักษณะดอกของเขา นะครับ คอยชมมานานนับสัปดาห์นะครับ ก่อนที่เขาจะมีก้านดอกที่เป็นช่อยาวขึ้นมา แล้วก็บานออกมานะครับ ที่ลักษณะที่ผมชอบจนต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายทำคลิป บีโกเนียต้นนี้ก็คือ เขามีดอกลักษณะไม่ใช่เป็นดอกย่อยเล็กๆมากจนเกินไปนะครับ บีโกเนียบางชนิดที่ผมมีอยู่ แต่ทั้งหมดจะเป็นของไทยทั้งนั้นนะครับ จะมีลักษณะดอกที่เป็นดอกกลุ่มช่อกระจาย นะครับ แต่สำหรับต้นนี้มีความพิเศษคือเขาจะเป็นดอกขนาดใหญ่นะครับ ดอกใหญ่มาก แต่ก็ไม่ถึงกับ ดอกไม้หลายๆชนิดนะครับ ที่ว่าใหญ่มากนะครับ นี่ก็เทียบประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ประมาณปลายนิ้วก้อย แต่ก็ถือว่าใหญ่ในบรรดากลุ่มบีโกเนียด้วยกันนะครับ มีสีที่สวยงามนะครับ พื้นขาวอมชมพู แล้วก็มีเกสรตรงกลางเป็น สีเหลืองสวยงามเลยทีเดียว แม้ดอกตูมที่ยังไม่บานนะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็น เหมือนลิ้นมังกรนะครับ เหมือน ตระกูลที่ขึ้นอยู่ตามป่าชื้นเหมือนกันนะครับ ที่เรียกว่าลิ้นมังกร ก็จะเป็นความงามที่ ผสม สีได้ลงตัวสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ บีโกเนียสายพันธุ์นี้ มีก้านดอกที่ดูแข็งแรงนะครับ ดอกตั้งตรงสวย เห็นเมื่อไหร่ก็รู้สึก ผ่อน คลายมีความสุขมีความสบายใจนะครับสำหรับไม้กลุ่มบีโกเนียนะครับ ชอบความชื้นนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังหรือดินที่เหนียวแน่นนะครับ วัสดุปลูกผมก็เป็น หินภูเขาไฟบ้างนะครับ แล้วก็ ใบก้ามปูหมักละเอียดนะครับรวมถึงดินญี่ปุ่นนะครับมีอะไรที่พอร่วนๆก็ใส่ลงไปก็เติบโตได้ดีนะครับแต่จะมีศัตรูพืชกลุ่มหอยนะครับมา เก็บกัดกินใบบ้างทำให้ไม่มีความงามของใบให้ได้ชมสักเท่าไหร่นักนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไม้สวยๆให้รับชมนะครับมีโอกาสก็จะ มีคลิปไม้ดอกไม้ประดับบ้างนะครับกลุ่มบอนสีบ้างรวมทั้งไม้ผลนะครับที่ทำอยู่เป็นประจำแล้วมาถ่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ให้ชื่นชมความงามของ ไม้ป่า ไม้ชื้น เขาของแผ่นดินไทยเราอีกชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าบีโกเนียนะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วง ต้นฤดูหนาวนะครับ 25 ตุลาคม 2567 คลิปนี้สวัสดีครับ